สวัสดีค่ะ พบกับ Hitachi Realview คลิปรีวิวแบบเรียวๆจาก Hitachi สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมารีวิว Cordless Stick Vacuum Cleaner เครื่องดูดฝุ่นแบบไร้สายรุ่น พี วี เอ็กซ์ แอล สอง เค ค่ะ ดีไซน์ที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ น้ำหนักเบาเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม มาพร้อมกับสี Champagne Gold ด้วยการเก็บแบบแขวนผนัง ช่วยประหยัดพื้นที่ และยังเป็นดีไซน์สวยๆ วางตกแต่งผนังได้อีกด้วยค่ะ มาพร้อมแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ ที่ใช้งานได้ยาวนานถึง สี่สิบห้า นาที เครื่องดูดฝุ่นรุ่นนี้นะคะ จะทำให้ท่านรู้สึกว่าการทำความสะอาดเป็นเรื่องที่ง่าย ไม่เหนื่อย และเป็นเรื่องที่สนุกในเวลาเดียวกันค่ะ ด้วยหัวดูดแบบ Powerful Smart Head หัวดูดมอเตอร์หมุนอัตโนมัติ ที่มาพร้อมกับ Green แอล อี ดี Light ช่วยในเรื่องการผ่อนแรงในการทำความสะอาด และมาพร้อมกับเทคโนโลยีไฟ แอล อี ดี สีขาวและสีเขียวทั้ง เจ็ด ดวง ที่ช่วยเพิ่มการมองเห็นฝุ่นในจุดที่ต้องการทำความสะอาดได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งไฟสีเขียวจะช่วยให้เห็นชัดระหว่างพื้นผิวกับฝุ่น แม้จะเป็นฝุ่นที่ละเอียดก็ตามค่ะ และเพื่อความสะดวกยิ่งขึ้น ที่หัวดูดยังมีระบบ Synchro Flap ที่ช่วยในการดูดฝุ่นทั้งตอนที่ดันไปข้างหน้า และดึงกลับมาค่ะ และ Flat Mechanism ที่แบนราบไปกับพื้น แค่บิดเครื่องเพียงเล็กน้อย ก็ทำให้การทำความสะอาดเป็นเรื่องที่สะดวกและง่ายมากกว่าเดิมอีกด้วยค่ะเดี๋ยวจะลองทดสอบให้ทุกท่านได้ชมกันค่ะว่าเครื่องดูดฝุ่น Cordless Stick Vacuum Cleaner รุ่น พี วี เอ็กซ์ แอล สอง เค รุ่นนี้เป็นอย่างที่โซอี้ได้พูดว่าทำความสะอาดได้ดีแม้กระทั่งขอบผนังหรือมุมต่างๆของห้องได้จริงค่ะ ใช้งานสะดวกด้วยระบบไซโคลนที่ใช้อากาศหมุนเวียนอยู่ในกล่องเก็บฝุ่น บีบอัดฝุ่นเป็นก้อนให้ตกลงมาด้านล่างของกล่อง ไม่ว่าจะเป็นเส้นผมหรือแม้แต่ฝุ่นละเอียดก็จะถูกบีบอัดด้วยเช่นกันค่ะ โดยไม่ติดพันอยู่ในตัวกล่องเลยนะคะ และเพื่อความสะดวกยิ่งขึ้น กล่องเก็บฝุ่นถูกออกแบบมาให้ทิ้งฝุ่นได้อย่างง่ายดาย เพียงแค่กดปุ่มเดียวเท่านั้นค่ะถ้าท่านได้ทดลองใช้แล้วท่านจะรู้สึกได้ว่าการทำความสะอาดเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าที่คิด และจะง่ายยิ่งขึ้นด้วยหัวดูดเสริมแบบต่างๆค่ะ เพื่อรองรับทุกการใช้งานทั้งหัวดูดที่นอนขนาดเล็ก หัวดูดขนแปรงหมุน เก้าสิบ องศา หัวดูดตามซอกพร้อมขนแปรง ขนแปรงอเนกประสงค์ และท่อดูดเพิ่มความยาว ที่ยังสามารถถอดล้างความสะอาดได้ง่ายดายทำให้บ้านดูสะอาดอยู่เสมอ ไม่ทำให้ฝุ่นตกค้างแน่นอนค่ะทุกท่านรู้สึกแล้วใช่ไหมคะว่าการทำความสะอาดเป็นเรื่องที่ง่าย ไม่เหนื่อย และเป็นเรื่องที่สนุกในเวลาเดียวกัน ด้วยเครื่องดูดฝุ่น Cordless Stick Vacuum Cleaner รุ่น พี วี เอ็กซ์ แอล สอง เค รุ่นนี้ค่ะ